สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวโฟมปั้นได้ กับฟิล์มมีกี่สี
หกสีค่ะ สีแรก สีแดง สีที่สอง สีน้ำเงิน สีที่สาม สีดำ สีที่สี่ สีขาว สีที่ห้า สีม่วง สีที่หก สีเขียวค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาแกะออกมาเล่นให้ดูกันนะคะ
ฟิวไม่เคยเห็นโฟมปั้นได้เลย
พี่ก็ไม่เคยเห็น นี่นะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ โอ
อุ้ย
้
น่าจะเหนียวน่าดู
เต็มเต็มติ้ง
มันมาร์ชเมลโล่ด้วย
ดูน่ากินมากเลย
แต่ มันเป็นโฟมกินไม่ได้
คือยังงงๆทำไมมันถึงปั้นได้เอ่ย
กลิ่นก็เหมือนโฟมนะ
มันคือโฟม
โอ้ย พอปั้นนี่มันก็เหนียว เหนียว เหมือนข้าวเหนียวเลย
นี่นะฟิล์มก็แกะออกมาหมดทุกห่อแล้ว ฟิล์มก็จะปั้นให้มันเป็นวงกลม ปั้นได้นะ เพราะมันเป็นแค่เม็ดโฟมเอง ตึ้ง
ปั้นเป็นลูกบอลได้นะปัง
ดูดูมันเหมือนมีอะไรเหนียวเหนียวติดอยู่
กาว ไม่กาว
เบามากเลยนะชอบ ตอนนี้นะฟิล์มกับฟิวก็ปั้นครบหมดแล
ปั้นได้แล้้ว
ว อยากลองปั้นเป็นรูปต่างๆมากเลย
นึกก่อน กองเดียวนะ
พี่อยากทำคิตตี้ เพราะมีสีขาวสีดำสีแดงครบเลย มันเหมือนดินน้ำมันนะ แต่มันก็ไม่ใช่ ฉลามก็ไม่ใช่
สุดท้าย สุดท้ายคือโฟม
ใช่ คือพูดไม่ถูกว่าทำไมถึงปั้นได้ เพราะฟิล์มก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ใส่กาว มันยืดเหมือนกาว
ใช่เหรอ อันนี้มีเขาแล้ว
เขา
คิตตี้มีเขา
ไม่ใช่เขาหรอกแค่ต้องเติมสีแดงก็เป็นเขา ต้องทำให้มันสตรอเบอรี่ให้ได้
อุ้ยหัวแตก
เอาชัยชัยชนะมาสตรอเบอรี่ใหญ่ๆเลย
โอ้ยุ่งยากมากเลยนะคิตตี้ คิดผิดแล้ว
น้องฟิลคิดถูก จะต้องทำให้แบนๆนิดนึง แล้วก็เงียบ
หัวใจใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่ ก็ต้องเอาออกหน่อย วายน้องฟิล
นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ไหน
นี่
ตอนนี้นะคะน้องฟิลทำสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ ในแป๊บเดียว
ในแป๊บเดียว เดี๋ยวรอพี่ก่อนคิตตี้
ได้ ได้ลูกเล็กแล้ว
นี่
แล้วชุดล่ะแขนล่ะไปไหนหมด
ยังไม่เสร็จ
แล้วจะโชว์ น้องฟิวนะคะใส่ใบสตรอเบอรี่แล้วเหลือก้านจะขอทำใบตรงนี้ให้ก่อน อันนี้ด้านนั้นนะคะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ นี่นะคะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ของฟิวสวยมากๆเลยเหมือนแบบ
นี่ snowman รูปคิตตี้สีขาว นี่นะเดี๋ยวขอแต่งเติมชุดนิดนึง
นี่นะคะน้องฟิวปั้นปลาวาฬเหลือแค่ตรงตา แล้วก็ตรงปาก
เสร็จแล้ว
ในชุดแล้วชุดข้างหลังไปไหนอะ
มีแค่นี้แหละ
น้องฟิวนะคะจะแปะปลา ปลาโลมาเนี่ยไม่ใช่ปลาโลมาปลาวาฬปลาได้แล้ว
คือของพี่ก็ไม่เป็นรูปพิษสักที
นี่นะคะปลาวาฬของฟิวเสร็จแล้วต่อไปทำอันนั้นดีกว่า
ตอนนี้นะฟิล์มก็ปั้นหมีได้แล้วหนึ่งตัว ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็ปั้นได้หลายอย่างแล้ว นี่อันนี้ผีเสื้อ
อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นเป็นไข่ปลาแซลมอน
อันนี้ก็จะเป็นหมี
หมี นี่ก็คือสตรอเบอรี่อันเล็กอันนี้สตรอเบอรี่อันใหญ่
อันนี้เป็นปลา
ปลาโลมา
เป็นปลาที่ตาไม่เท่ากันนะ
องุ่น
องุ่น
องุ่นแต่ไม่มีใบไม่เป็นไรแกะแกะใบไปแล้ว
องุ่น แกะใบไปแล้ว โฟมปั้นได้นะคะ เล่นสนุกมากเลย แล้วก็ปั้นได้เป็นหลายรูปมากเลยนะคะ
เยอะมากๆ
เล่นสนุกขยำก็สนุกด้วย
ปลารูปหน้าตัวการ์ตูนสตรอเบอรี่ข้าวญี่ปุ่นปลาโลมาหมี
ผีเสื้อแล้วก็
ผีเสื้อ
องุ่น
องุ่น
เนี่ยองุ่น
องุ่น
ฟิล์มกับฟิวชอบมากเลยนะ โฟมปั้นได้ ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย